มันเหมือนกับ เอาให้เหมือนพี่สุทินคลังแสงเลยนะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นงบช้างป่วยที่ปรับตัวไม่ได้
เพื่อสร้างความแข็งแกร่ง ให้เกิดการกระตือรือร้น นะครับหลักนี้เรียกว่าอะไรทฤษฎี rebranding พัฒนาปรับ rebranding อีกรอบหนึ่ง และมันก็จะผ่านยกสุดท้ายไปได้ยกสุดท้ายเข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจนะมันก็จะผ่านมาสบายๆเกมนี้ไม่ยากครับอยู่ที่พลเอกประยุทธ์แม่นยำในยุทธศาสตร์หรือไม่ ถ้าไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์ ก็ดูการเลือกตั้งของศิระดูการเลือกตั้ง ในกรุงเทพมหานครที่ผ่านมานะครับและถ้ายังไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์เดินสเปะสปะต่อไป เตรียมพร้อม แพ้การเลือกตั้งอภิปรายไม่ไว้วางใจมีปัญหาแพ้การเลือกตั้งสิ่งที่ ตามมานะครับโดนเอาคืน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ มติของฝ่ายค้านซึ่งปรากฏว่าเพื่อไทยออกมาแถลงชัดเจนจะคว่ำรัฐบาลให้ได้อ้างว่างบประมาณปีหกห้านะครับเกิดจากอาการเหมือนเปรียบเทียบเหมือนช้างป่วย ทำไปก็ไม่ทำให้ประโยชน์ประเทศดีขึ้นก้าวไกลเพื่อไทยมีการจับมือกันพรรคเสรีรวมไทยก็เอาด้วยนะงบประมาณไม่มีคุณภาพ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะผมจะมาอธิบายในเชิงงานวิเคราะห์และอธิบายในเชิงงานสังเคราะห์ให้หุ้นส่วนทราบกัน
เพราะว่าข้อกล่าวหาเนี่ย ของนายกเนี่ยมันฉกาจฉกรรจ์มากนะครับแล้วก็เที่ยวนี้เนี่ยวาระสุดท้ายแล้วครับของประยุทธ์ ต้องออกไปแล้วครับบ้านเมืองชิบหายหมดแล้วครับ คาดว่าจะลงมติเนี่ยไม่วันที่ยี่สิบเอ็ดก็ยี่สิบสองกรกฎาคมนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมี หนึ่งสัปดาห์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี งานที่เป็นมงคลยิ่งของ ประชาชนคนไทยนะครับก็คือเป็นงาน วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ ซึ่งก็จะมีพระราชพิธีมากมายนะครับในช่วงก่อนวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม ถามว่าความพร้อมครับ ของฝ่ายค้านในการเตรียมอภิปรายไม่วางใจนะครับ คือมั่นใจครับว่ามีหลักฐานเนี่ยเด็ดชีพ รัฐมนตรี ระดับรัฐมนตรีว่าการเลยนะครับ ให้ตายกลางสภาเลยมีใบเสร็จด้วยนะครับ ถ้าเปิดหลักฐานออกมารับรองครับกรีดกราดสนั่น นะครับในสภาแน่นอน นะครับรับรองได้ครับว่า มีสสผู้หญิงบางคนนะครับ อาจจะทนดูการอภิปรายของฝ่ายค้านไม่ได้ต้องเดินออกไปร้องไห้นะครับ ข้างๆห้องประชุมก็ได้ รับรองครับว่าเที่ยวนี้เนี่ยฝ่ายค้านเนี่ยมั่นใจในหลักฐานเด็ดครับ
เอาพรรคก้าวไกลเนี่ยได้ดูในงบประมาณปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนกับ เอาให้เหมือนพี่สุทินคลังแสงเลยนะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นงบ ช้างป่วยที่ปรับตัวไม่ได้นะครับปีนี้งบประมาณที่ได้รับที่สุดก็คืองบกลางนะครับประมาณ ห้าแสน กว่าล้านนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นงบในการเอ่อเป็นบำเหน็จบำนาญของข้าราชการแล้วก็รักษาพยาบาลข้าราชการนะครับงบที่ปรับสูงมากที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วคืองบของรัฐวิสาหกิจสูงสุดก็คือธกสแล้วก็รถไฟฟ้าและจะเป็นรถไฟอีก สองสาม อันประมาณนี้นะครับแต่ว่าได้รับงบที่มีส่วนมากขึ้นมามากที่สุดปรากฏว่าธกสก็เป็นงบที่เอาไปจ่ายเรื่องเกี่ยวกับการอุดหนุนการเกษตรย้อนหลังไปถึงปี ห้าสิบเอ็ด ก็จะเห็นว่างบของประเทศไทยในการจัดแทนที่จะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูประเทศเป็นปีแห่งการฟื้นฟูเนี่ยมันก็เป็นงบที่เป็นงบของอดีตนะถ้าเกิดประเทศไทยเก็บภาษีได้ร้อยบาท เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปจ่ายในอดีตหมดเลย จ่ายข้าราชการจ่ายพนักงานจ่ายเงินกู้จ่ายอะไรที่มันฟิกไว้อยู่ในอดีตอยู่แล้วมีเหลืออยู่แค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเอาไว้บริหารในอนาคตได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าผมในฐานะที่อภิปรายเรื่องงบประมาณปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามันเป็นช้างป่วยที่ปรับตัวไม่ได้ไม่ว่าจะเห็น ปีแรกนี่เห็นมาแล้วว่าฝนกำลังจะเข้าเหมือนพายุจะเข้าก็ก็จัดแบบนี้นะครับเมื่อปีปีที่สองฝนตกเริ่มหนักขึ้นแล้วก็จัดแบบนี้ปีที่สามนี่พายุเข้าเลยก็ยังจดแบบนี้ปีนี้เนี่ยฟ้าใหม่แล้วฟ้าเปิดแล้วมีโอกาสที่จะปรับตัวได้เยอะได้ได้มากขึ้นนะครับเรื่องของเศรษฐกิจก็น่าจะเปิดแล้วได้ได้ดีมากขึ้นนะครับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมก็ทำให้เห็นว่า คนสามารถมีความหวังผ่านการเลือกตั้งปีหน้าก็จะมีการเลือกตั้งนะครับบทอวสานของผู้นำที่มาจากระบอบคสช.ก็อาจจะหมดไปในเดือนสิงหาคมนี้เพราะว่าครบแปดปีเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็นปีที่เราจะต้องสร้างความหวังถ้าเราทำงบประมาณปีนี้ให้ดีเนี่ยประเทศไทยจะมีความหวังไปข้างหน้าแล้วก็สามารถที่จะปรับตัวได้ภายในสิบปีแต่ถ้าเกิดเราจัดงบแบบเดิมๆเนี่ยเราก็ยังจะถอยหลังไปอีกสิบปีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยมันเป็นปีที่มีความสำคัญมากๆ
ก่อนอื่นนะคะยายต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่นะคะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ที่ได้คะแนนท่วมท้นจากคนกรุงเทพมหานครถึงหนึ่งล้านสามแสนกว่าคะแนนโทษทีนะคะอาจจะแสดงความยินดีช้าไปหน่อยใช้เวลาทำใจนานพอสมควรหลายวันทีเดียวค่ะ ในส่วนของคนกรุงเทพมหานครล่ะคะยายก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะที่จะไม่มีปัญหาน้ำท่วมรถไม่ติด รถเมล์ควันไม่ดำ สายไฟระยงระยางจะลงดินภายใน หนึ่งร้อย วัน รถไฟฟ้าราคาจะถูก อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับคนกรุงเทพด้วย แล้วก็มีบลาบลาบลาอีกมากมายถึง สองร้อยสิบสี่ ข้อนโยบายของคุณชัชชาติค่ะ อ้อที่สำคัญม็อบเสรีค่ะ ที่คุณชัชชาติจะให้การสนับสนุนนะคะ ทางคนกรุงเทพเองก็อาจจะได้มีโอกาสต้อนรับม็อบอยู่หลายม็อบทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ คุณชัชชาติสนับสนุนเต็มที่เลยค่ะ มาถึงมุมมองของสลิ่มแบบยายบ้างว่ายายรู้สึกแบบแบบไหนรู้สึกอย่างไรนะคะ กังวลใจไหมท้อถอยไหมหดหู่ไหมบอกเลยว่ามีบ้างค่ะ เมื่อเห็นแผนบันไดสามขั้นในการที่จะนำนักโทษชายทักษิณชินวัตรกลับเมืองไทย บันไดขั้นแรกนั่นก็คือคุณชัชชาติได้ครองพื้นที่กรุงเทพมหานครสำเร็จไปแล้วหนึ่งขั้น บันไดขั้นที่สองส่งเพื่อไทยยึดสภาแบบแลนสไลด์ซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นได้ บันไดขั้นที่สามคือคุณอุ๊งอิ๊งได้เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งจะสามารถออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนำนักโทษกลับเมืองไทยค่ะ นี่คือสิ่งที่ยายกังวลใจค่ะ และยายก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็มีความกังวลใจเหมือนกันว่าลุงตู่จะสามารถชนะการเลือกตั้งแล้วกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกหรือไม่ ลุงตู่มีวิธีการมีกลยุทธ์มียุทธวิธีใดๆในการรองรับหรือว่าเตรียมการเรื่องนี้หรือไม่อย่างไร อันนี้ยายไม่ทราบและหลายๆคนก็คงไม่ทราบ แต่สิ่งหนึ่งที่ยายบอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไร อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ถึงเวลานั้นเราก็คงเตรียมใจแล้วก็เตรียมตั้งรับกันอย่างเต็มที่ อนาคตเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าทางการเมืองจะมีความเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่ยายและสลิ่มหลายๆคนยึดถือนั่นก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์จะต้องไม่เปลี่ยนแปลง จะต้องคงอยู่คู่กับประเทศไทย อยู่คู่กับลูกหลานของคนไทยตลอดไป เราจะร่วมต่อสู้และปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
ฝั่งเพื่อไทยนะฮะเขาก็บอกว่าเป็นห่วงจะซ้ำเติมเรือดำน้ำไม่มีเครื่องกรณีจะมีการจัดงบประมาณในให้กระทรวงกลาโหม จัดซื้อเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดอีก หนึ่งหมื่น หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านบาท ที่สุดท้ายได้เครื่องเปล่าไม่มีอาวุธท่ามกลางเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองข้าวมากยากข้าวยากหมากแพงแต่กลับมีเงินซื้อเครื่องบินรบ นะครับนายยุทธิพงษ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ตั้งคำถามถึงร่างพระราชบัญญัติและงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังเข้าสู่การพิจารณาของการประชุมสภาผู้แทนราษฎร นะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง สอง มิถุนายน เนื่องจากมองว่ามีการจัดงบประมาณไม่เหมาะสม นะครับไม่ดูสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศ ขณะที่พี่น้องประชาชนอดอยากแต่กลับ นำเงินงบประมาณไปซื้อ เครื่องบินรบในราคาแพงนะครับฝั่งก้าวไกลนะก็พูดเหมือนกันทำนองเดียวกันบอกเป็นเหมือนช้างป่วยสร้างวาทกรรมขึ้นมาเชิงต่อต้าน เสรีรวมไทยก็ปฏิเสธนะแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาล นะก็มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ นะครับบอกว่าจะ สนับสนุนในขณะที่ฝ่ายค้านยืนยันว่า จะคว่ำงบประมาณให้ได้ นะครับในเกมนี้ ถ้านำมาวิเคราะห์นั่นหมายความว่าฝ่ายค้านกำลังจัดหนักดิสเครดิตรัฐบาลแถลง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 ออกมา ทีละพรรคการเมือง ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเราคงเห็นทักษิณออกมาทำการเจรจาหลังจากที่มีการชนะในกรุงเทพมหานครจับหลักก่อนนะครับเวลาดูการเมืองต้องจับหลักให้ได้ถ้าจับหลักไม่ได้งงเอาปรากฏการณ์วิเคราะห์ไม่ถูกหรอก นะครับหนึ่ง ปรากฏการณ์คือรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิด นำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปตั้งแต่แรกละผิด นะครับผมบอกว่าก่อนเวลานะยังไม่ใช่เวลาของมันเข้ามาก็เข้าไปปลายยกมันจะสู่สถานการณ์ที่ลำบาก ตอนนี้มาปลายยกละ นะครับปลายยกคืออะไรไปเลือกตั้งกรุงเทพมหานครก่อนแทนที่ว่าจะเลือกเขตปกครองพิเศษพัทยาก่อนก็ไปเลือกกรุงเทพมหานครก่อนทักษิณเปิดหน้าแล้วจะเอาอุ้งอิงลูกเข้าเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับเขาต่อรองหลังจากที่เขาชนะในกรุงเทพมหานครก็ต่อรองบอกต้องมีการเลือกตั้งมาเจรจาเขากำหนดให้มีการเลือกตั้ง นะครับแล้วก็มีม็อบบุก ม็อบบุกที่ไหนบุกที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับที่ใต้ก็เกิดเหตุระเบิดเกิดขึ้นก่อการร้ายเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สังเกตว่ามันเป็นช่วงเวลาเดียวกันซึ่งผมเรียนว่า ยี่สิบห้า นะพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงเวลาเป๊ะบังเอิญฟุกนะครับเอาละตอนนี้เป็นยังไงต่อนะครับที่ผ่านมาก้าวไกลก็ออกมาบอกว่าไม่รับงบประมาณโน่นนี่นั่น นะครับคราวนี้ก้าวไกลเพื่อไทยมาทั้งฝ่ายค้านโยกกระบี่เลย นะครับวาระหนึ่งก็ไม่เอาวาระสองก็ไม่เอาอภิปรายไม่ไว้วางใจก็จะเล่นอีกเล่นเป็นชุดกับรัฐบาล นะครับ นั่นคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ทักษิณกำลังเล่นเกมคิดว่าตัวเองกำลังได้เปรียบเขาประกาศชัดเจนชนะแลนสไลด์แน่นอนชนะแลนสไลด์ก็คือถล่มทลายเขาชนะถล่มทลายเขาดูจากกรุงเทพมหานครเป็นสำคัญ เขามั่นใจคราวนี้เขาจะชนะถล่มทลายเพราะประชาชนไม่เอาทหารใช้วิธีการมุ่งโจมตีทหารเป็นสำคัญโดยใช้วาทกรรมว่าเผด็จการ นะหลักนี้เคยใช้มาก่อนในสมัยยุคประชาธิปัตย์ต่อต้านคณะราษฎร ตั้งแต่ยุคเป็นต้นมาราวสองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมาใช้วาทกรรมนี้ นะครับวาทกรรมนี้ใช้ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ในอดีต ปัจจุบันถูกนำมาใช้อีกครั้งเราจึงเห็นการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญเพราะทหารมีหน้าที่ในการปกป้องสถาบัน นี่คือภารกิจหลักของทหารเลย นะครับเอาละพอกันคือคือเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้นเอาละซึ่งเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจเขาสร้างวาทกรรมช้างป่วยเห็นไหมถ้าเราจับหลักได้เขาจะมีกลยุทธ์เดินสร้างวาทกรรม นะครับและก็โจมตีขยายโจมตีโจมตีโจมตีลดความน่าเชื่อถือ แล้วก็ใช้วิธีการไปเจรจากับกลุ่มสิบหกพรรคเล็กมาเข้าร่วมกับเขานัดเจอสัมมนากันบอกบิ๊กป้อมแตกกันเองแล้ว หลักเหล่านี้เรียกว่าแบ่งแยกศัตรู ในส่วนของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์สามารถแก้ไขปัญหาได้ไหมได้ยากไหมไม่ยาก นะครับเดินแค่สองเกมคือหลักผลประโยชน์ นะครับหลักผลประโยชน์คืออะไรหนึ่งตำแหน่งสองงบประมาณแค่นั้น มันก็จะผ่านทั้งการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับแล้วก็ผ่านเรื่องงบประมาณไปได้ สาเหตุเดียวที่จะทำรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อยู่ไม่ได้คือพรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเอง สาเหตุเดียวไม่มีสาเหตุอื่น ไม่มีสาเหตุอื่นอะไรทั้งนั้นเลย นะครับ นั่นหมายความว่าอย่างไร นะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้เราเห็นปรากฏการณ์ฝ่ายค้านแท็กทีมมาเล่นงานละเต็มสูบละช้างป่วยนะต้องยุบสภายุบแล้วได้อะไรขึ้นมาก็จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ทำไมต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ เพราะทักษิณเชื่อว่าเขาชนะแบบแลนสไลด์จะชนะแบบถล่มทลายอีกครั้งและลูกเขาจะได้มาเป็นนายกรัฐมนตรี นี่คือสิ่งที่กำลังดำเนินเดินไปที่เหลือเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางการเมืองเท่านั้นเขากำลังยึดกำลังเดินยุทธวิธีทางการเมือง เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ฝั่งพลเอกประยุทธ์ต้องทำอย่างไรอย่างที่ผมเรียนใช้หลัก สมประโยชน์นะครับให้ทุกฝ่ายได้ประโยชน์แค่นั้นแหละเมื่ออยู่ต่อไปได้ ถ้าล้มขึ้นมาดึง นะครับเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของพรบเลือกตั้งออกไปก่อนถ้าเลือกยุบก็ยุบได้ยุบกติกาเดิม <laughs> อะไรประมาณนี้ นะฮะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลจำเป็นจะต้องทำนะครับใช้หลักสมประโยชน์ให้ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ นะครับ ปรับคำตรีอย่างน้อยสองตำแหน่งที่ว่างอยู่คือของธรรมนัส นะครับให้ธรรมนัสมาให้ ทางพี่ชัดเตาปูนมาให้ชัดเตาปูนมาเนี่ยสองตำแหน่งเนี่ยรัฐบาลก็มั่นคงที่เหลือก็ปรับจะเล็กจะใหญ่ก็แล้วแต่ และพรรคการเมืองปรับกันอีกรอบหนึ่งเพื่อสร้างความแข็งแกร่ง ให้เกิดการกระตือรือร้น นะครับหลักนี้เรียกว่าอะไรทฤษฎี rebranding พัฒนาปรับ rebranding อีกรอบหนึ่ง และมันก็จะผ่านยกสุดท้ายไปได้ยกสุดท้ายเข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะมันก็จะผ่านมาสบายๆเกมนี้ไม่ยากครับอยู่ที่พลเอกประยุทธ์แม่นยำในยุทธศาสตร์หรือไม่ ถ้าไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์ ก็ดูการเลือกตั้งของศิระดูการเลือกตั้ง ในกรุงเทพมหานครที่ผ่านมานะครับและถ้ายังไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์เดินสเปะสปะต่อไป เตรียมพร้อม แพ้การเลือกตั้งอภิปรายไม่ไว้วางใจยังมีปัญหาแพ้การเลือกตั้งสิ่งที่ ตามมานะครับโดนเอาคืนแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนาสยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจไทยเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจไทยเป็นหนึ่งร่วมกัน